สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกเดซี่มาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ สองค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ สามนะคะ จับตรงรอยพับมาเอามาคล้องสองค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับมาสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวานะคะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างเนี่ยค่ะ ดึงให้ตึงๆเลยนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ให้พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่จะเริ่มเส้นต่อมาคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มทำจากเส้นสีชมพู อยู่ทางซ้ายมือเอาสีเหลืองหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองหรือว่าใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา พับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีชมพูนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าทั้งสี่มุมนะคะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้พับลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางขวามือมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางซ้ายมาทางขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวทำจากเส้นนี้นะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ลงมาด้านหลังค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ปลายชี้ออกมาข้างๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดอ่าม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มานะคะทางด้านล่างนะคะ แล้วก็พับปลายขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางซ้าย นำกลับมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปแล้วดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทาง มาทาง มาทางซ้าย จับปลายขึ้นมา ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ จากขวามาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไป เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ